หาหน่อไม้ก่อนนะคะทุกคนวันนี้ ยายเงินหาหน่อไม้ เนี่ยหน่อไม้มันบินหมดแล้วเนี่ย หน่อไม้มันยาวเกิน โอ้โหมาตรงนี้ ต้นไม้โค่น ไม่กล้าไปยืนตรงโน้นเลยเนาะกลัวมันพัง กลัวมันพังลงบ่อ หาหน่อไม้ไปกินก่อน หน่อไม้หน่อบิน หน่อยาวเกิน พี่สาวก็เอาไปก่อนหน้าแล้วก็ยังมี ยังมีหน่อยาวเกิน ฝนเริ่มมาแล้วก็เริ่มมีหน่อไม้ หน่อไม้ลวก เป็นตะกล้องเอง หาเองตะกล้องเอง มันยาวเกินไปละ ปลาเยอะในบ่อนี้ปลาเยอะ หน่อเล็กหน่อน้อยยังมี ถ่ายไปเรื่อยนะยายเงิน วันนี้น้องม่อนไม่ได้มาด้วยนะคะ ว่ามาหาหน่อไม้ไม่ได้มาเดินเล่น ไปตรงไหนก็มีรอยปอก ปอกเปลือกไว้ สงสัยคุณ คุณป้าพี่สาวยายเงินนะเอาไป แต่ก็ยังเหลือ มีรอยปอกเปลือกไว้เต็มเลย ว่าครั้งนี้ก็ไม่มี เดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะ แค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้ก็เยอะแยะ จะพามาชมบ่อตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เห็นตัวเงินตัวทอง ลอยอยู่ตรงนี้ ไม่ไม่ใช่เยอะแต่ปลานะคะ ตัวเงินตัวทองก็เยอะ ดูสิ มะขาม มะขามออกลูกเต็มต้นเลย จะสุกแล้วก็ร่วงลงน้ำไปไม่ได้กิน มะขาม ลูกน้อยๆเต็มเลย บุกป่าฝ่าดงไปกอนู้นก่อน จะไปได้ไหมแต่แค่นี้ก็พอแล้วนะเนี่ย แค่นี้ก็เยอะแล้ว จะไปได้บอ กลัวแตน มาตรงนี้กลัวแตนต่อย มันเป็นป่านะคะ บ่อน้ำก็ยาวใหญ่ ปลาก็เยอะ ตัวเงินตัวทองก็เยอะ โอ้รุ่นพ่อขุดไว้ บอก โอ้ย มาตรงนี้เจอหน่อไม้ สงสัยป้าน้องม่อนมาไม่ถึง ออกหน่อเล็กหน่อน้อยเต็มเลย ป้าหรือยายน้องม่อนเนี่ย มาไม่ถึง นี่ละไม้ลวก นี่นี่หน่ออ่อนกำลังดี อู้แถวนี้ออกเยอะ แต่ยังไม่ยาวไม่ยาวจัด ออกกระจัดกระจัด บัวแตนเหมือนกันเด้อ มันรกจังเลย หน่อนี่บินละ นี่ก็หน่อนึง หน่อไม้ลวกนี่หวาน ไม่ให้บินได้ เพราะว่าไม่มีธุระใช้ ไม้ ไม่รู้จะเอาไม้แก่ไว้ทำอะไร หักไปกิน โอ้ย เป็นป่าเป็นดง มีทาง ไม่รู้สัตว์อะไรมันเดินแถวนี้ เป็นทางเกี้ยงเลย อืมกอไผ่กอลวก แค่นี้ก็พอแล้วแหละ มันก็จะออกเรื่อยๆ ออกตลอดฤดูฝน ฝนตกดีหน่อไม้ก็ออกดี อืม พอเลย พอแล้ว ขนาด ยายน้องม่อนน่ะ พี่สาวยายเงินน่ะ เอาไปบ้างแล้วรอยปอกเปลือกเต็มเลย แต่ก็ยังเหลือ นี่ก็จะเป็นต้นมะขาม ไม่รู้จะโค่นลงสระเมื่อไหร่ เป็นขอบบ่อ ขอบสระ แต่มันรก เพราะว่าทางไม่ไหว มันยาว มันกว้าง ลุงปลูก ทุเรียนนะมั้งน่ะ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าปลูกทุเรียนแถวนี้ คนที่ว่างคือยายเงินคนเดียว นอกนั้นไม่มีใครว่าง แล้วตรงนี้ยายเงินได้เข้าไปหรือยังวะ ฟันป่าไม่ไหวป่ารก รกจังเลย นี่ก็มีหน่อไม้ หน่อเล็กๆ บ่อน้ำด้านหลัง ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปเจงเอิญ เนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้ ได้หม้อหนึ่งต้ม จิ้มน้ำพริกนะ แต่แกง วันนั้นแกงไม่มีใครกิน ก็เหลือทิ้งเป็นแต่ต้ม ต้มจิ้มน้ำพริกก็มีคุณตากินคนหนึ่งละ นอกนั้นจะมีใครกินหรือเปล่า ลูกๆ <laughs> เห็นมันมีก็เลยจะหักไปต้ม ดูต้นกล้วย โน้มเหมือนจะล้ม ล้มลงไปใส่ข้าว ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณสองครั้งเลย ที่เข้ามาชมคลิปยายเงิน วันนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า